สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ หลายๆท่านนะครับ เคยเห็น Mirage นะครับ Mirage Mirage คืออะไรครับ นักเดินทางในทะเลทรายจะเห็นทะเลสาบอยู่ข้างหน้าครับ ทะเลอยู่ข้างหน้ามีน้ำเต็มเลยไกลลิบๆนะครับแต่เมื่อเดินไปถึงตรงนั้นกลับไม่มีอะไรเลย คนขับรถในทะเลทรายก็เหมือนกันนะครับคนขี่อูฐทะเลทรายก็เหมือนกัน เวลาร้อนๆนะครับ คนขับรถก็จะเห็นแอ่งน้ำที่อยู่บน ทรายนะครับ ที่ไกลๆในวันแดดจัด เข้าไปใกล้ก็พบว่าไม่มีน้ำจริงเช่นเดียวกันครับมิราจนั้นเป็นภาพลวงตาที่ดูเหมือนจริงแต่ไร้สาระและหลอก เหมือนกับคำพูดของคนชั่วครับในสุภาษิตบทที่2ข้อ12คำพูดของคนชั่วนั้นดูน่าฟังดูมีเหตุผลแต่พาไปผิดทางครับ นั่นคือพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ พี่น้องครับ ในวันนี้บทที่2ข้อ12ครับเพื่อช่วยเจ้าให้พ้นจากทางของคนชั่วจากคนที่พูดสิ่งที่คดเคี้ยว พี่น้องครับกับดักของคนชั่วนั้นก็คือคำพูดครับ กับดักของคนชั่วคือการล่อลวง ครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับสิ่งที่ดูเหมือนเป็นความหวังของเรากลับจริงๆแล้วไม่ใช่ สิ่งที่เราวาดหวังไว้อาจจะ ไม่ใช่ ความสำเร็จที่เราตั้งไว้ตั้งเป้าไว้ พอเดินเข้าไปอ้าว กลายเป็นภาพลวงตาไปเสียแล้ว หรือมิตรภาพของคนสองคนนะครับเมื่อเดินกันไปนานๆก็ปรากฏว่าคบกันต่อไปไม่ได้ เดินเข้าไปนะครับ แทนที่จะเห็นถึงความสวยงามกลับเห็นถึงความสกปรกโสมม เห็นถึงสิ่งที่คดเคี้ยวเห็นถึงสิ่งที่บิดเบือนและเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นสุภาษิตข้อนี้จึงมีประโยชน์ครับมีประโยชน์กับชีวิตของเราว่าปัญญาที่มาจากพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะช่วยเรา ให้พ้นจากกับดักหรือกับดักที่พรางตาของคนชั่วร้ายเหล่านี้ พี่น้องครับ คำว่าทางอย่าลืมนะครับผมอธิบายไปหลายรอบแล้วแปลว่าวิถีชีวิตครับมักปฏิบัติ มรหันคอควายนะครับหรือมันคาแห่งการปฏิบัติทางนั่นเอง แนวทางที่คนเดินไป คนชั่วคือใครคนชั่วคือคนที่ตั้งใจใช้ชีวิตในทางที่ต่อต้านพระเจ้า ในทางที่เป็นศัตรูเป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้านี่คือคนชั่ว เพราะในที่นี้คำว่าทางของคนชั่วนั้นวิถีชีวิตแนวทางที่คนชั่วเดินไป ไม่ใช่แค่พฤติกรรมที่ไม่ดีชั่วคราวประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นแต่มันเป็นวิถีชีวิตที่มืดมนมืดบอด เป็นวิถีแห่งความมืดที่มีระบบ ดำเนินชีวิตอย่างเป็นระบบในความมืดนั้นและมีการเชื้อเชิญให้เราเข้าร่วมด้วยนะครับพี่น้องนั่นแหละครับคือ มิราจ ในความชั่วร้าย เป็นสิ่งคดโกงสิ่งที่บิดเบี้ยวสิ่งที่ไม่จริงไม่ตรง พี่น้องครับมาจากคนที่พูดจาคดเคี้ยวนั่นเอง การบิดเบือนนะครับบางครั้งใช้คำว่าโกหกก็ได้ โกหกปลิ้นปล้อน นี่คือการคดเคี้ยวนั่นเอง คนเหล่านี้ไม่พูดตรงๆครับคนเหล่านี้มักจะสร้างสถานการณ์ขึ้นมา หรือมักจะอ้างว่าคนอื่นพูดอย่างนี้พูดอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเขาพูดเอง คนเหล่านี้มักจะใช้วิธีชักจูงด้วยคำพูดที่อ่อนหวาน ตีสองหน้า หน้าอย่างหลังอย่าง นะครับดูเหมือนน่าสนใจในสิ่งที่เขาพูดนะครับ ดูเหมือนว่าน่าจะมีเหตุมีผลดูเหมือนว่าน่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ดีแต่ว่ามันมีพิษซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของคำพูดของคนชั่วร้ายมักจะมาในรูปของคำถามชวนให้สงสัยบ้าง เช่นงูกับเอวาครับชวนให้สงสัยในทางของพระเจ้าในบัญญัติของพระเจ้าในคำสั่งของพระเจ้า หรือเป็นคำโกหกคำโตที่ห่อด้วยความหวานความหวานของคำพูด ใช้คำพูดที่ล่อลวง หรือการทำให้ผิดดูเหมือนถูก และสิ่งที่ถูกเหมือนผิด นั่นแหละครับคือ คำพูดของคนชั่วมักจะมาในรูปนี้ พี่น้องครับผิดกับพระเยซูนะครับพระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตครับ การว่าชีวิตของพระเยซูนั้นคืออะไรครับ ก็คือทางที่นำไปถึงชีวิตเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต จุดหมายปลายทางของเราคือชีวิตและชีวิตนิรันดร์ครับชีวิตที่ครบบริบูรณ์เต็มเปี่ยม พี่น้อง พระเยซูทรงเป็นทางแห่งความรอดเป็นทางนั้นครับตรงข้ามกับทางคดเคี้ยวของคนชั่วร้าย ขณะที่พระเยซูอยู่ในถิ่นทุรกันดารพี่น้องครับพระเยซูเผชิญกับคำพูดที่บิดเบือนพระวจนะ ที่ มารซาตานนั้นบิดเบือนให้พระเยซู แต่พระเยซูเป็นไงครับเอาชนะเพราะเนื่องจากว่ามีชัยชนะ โดยที่พระเยซูก็ใช้พระวจนะโต้ตอบ นั่นครับคือตอบด้วยพระวจนะและวิจารณญาณแห่งปัญญานี้เอง ฉะนั้นเราเป็นผู้ที่มีพระเยซูอยู่ในใจใช่ไหมครับคำตอบคือใช่ เราย่อมไม่หลงไปตามคำพูดคดเคี้ยว เพราะว่าเรารู้จักเสียงของผู้เลี้ยงของเรา เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับสั้นๆนิดเดียว ทำให้เรารู้ว่าเรารู้จักทางที่ควรจะเดินครับ เมื่อเรามีปัญญา เมื่อเรามีวิจารณญาณเราก็จะรู้จักทางที่เราควรจะเดินไป และทางที่เราควรจะหลีกเลี่ยงออกห่างมัน พี่น้องครับอยากจะให้ข้อคิดอย่างนี้ครับว่าไม่ใช่ทุกโอกาสที่เปิดมา มาจากพระเจ้านะครับ โอกาสบางทีเปิดมาไม่ได้มาจากพระเจ้าก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สติปัญญาต้องใช้ความอย่างรู้ที่มาจากพระเจ้าของพระเจ้าครับ ต้องขอพระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราในการที่เราจะแยกแยะสิ่งที่ถูกที่ผิด แล้วเราจะเดินอยู่บนหนทางนะครับของคนดี เราจะไม่เดินอยู่ในทางของคนที่พูดดีแต่คิดร้ายนะครับ ประการต่อไปก็คือว่าเราต้องเฝ้าระมัดระวังคำพูดที่ฟังดูดีแต่ผิดหลักความจริง เป็นคำพูดที่เจือด้วยยาพิษแต่ว่าเคลือบด้วยน้ำผึ้ง ปัญญาจะช่วยเราฟังคำพูดแบบนี้และแยกแยะได้เพราะเรามีตัวกรองที่มาจากพระเจ้าครับ เราจะไม่เชื่อเพียงเพราะฟังแล้วดูดีแต่เราจะมีพระเจ้าของพระเจ้าและมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เตือนเราอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับให้เราพ้นจากความล่อลวงจากสิ่งที่คดเคี้ยว ให้เราพ้นและเราจะชนะมัน อย่าเอาแค่เฉียดฉิวนะครับอย่าเอาแค่เอาพอรอดก็พอ พี่น้องครับ พระเจ้าไม่เพียงให้เรารอดจากความผิดความบาปแต่ให้เรารอดให้เราหยุดก่อนที่เราจะเดินเข้าไปในทางแห่งความมืด ต่อไปนี้เราจะไม่เดินไปเฉียดทางแห่งความมืดอีกแล้วเพราะเราอยู่ในความสว่างครับ ทางที่ดูเหมือนดีอาจจะพาไปถึงความมืด ถ้าคนที่พูดไม่สัตย์ซื่อครับ คำพูดที่ไม่ดีคำพูดที่ไม่ตรง มักจะมาจากแผนการในใจที่ไม่บริสุทธิ์ พระคำของเจ้าเท่านั้นนะครับคือเป็นทางเดียวครับ เป็นบลูพรินท์ เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่เดียวครับที่จะนำไปถึงพระเจ้า ที่เราจะไม่หลงทาง ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ให้ร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าหลายทูลขอให้พระปัญญาของพระองค์นำทางชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยให้เมื่อหลายที่จะ เห็นกับดัก ที่คนอื่นมองไม่เห็น ด้วยสติปัญญา ด้วยสายตาที่มาจากพระเจ้า ด้วยความเฉลียวฉลาด ที่ทั้งหลายจะได้อ่านและเห็น สิ่งที่เกิดขึ้น และสามารถที่จะให้ความหมายอย่างถูกต้องและรู้ว่าอะไรคือกับดัก อะไรคือหลุมพราง คำพูดที่อ่อนหวานพระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดช่วยข้าพงหลายให้แยกแยะ ว่าสิ่งไหน เป็นสิ่งที่ตรงกับใจของผู้พูด สิ่งไหนเป็นสิ่งที่เป็นคำพูดที่เสแสร้งจอมปลอม ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาข้าพงหลาย เมื่อหลายมีชีวิตอยู่ในการรับใช้พระเจ้า มีชีวิตอยู่ในสังคมที่ดูดี แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพงหลายพ้นจากซึ่งชั่วร้าย ขออวยพรให้ผู้ได้ยินได้ฟังเสียงศิษยาภิบาลทุกท่าน ได้มีสันติสุขรับการคุ้มครองภัย และพ้นจากภาพลวงตา อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ขอพระวิญญา ณโปรดทรงเติมข้าให้เต็ม ให้ความรักความชื่นชมยินดี สันติสุขครอบครอง ขอพระวิญญาณทำให้ข้าเหมือนพระองค์ ให้ท่องลง มีความเมตตา ใจอดทนไว้นานให้ความดี และความซื่อสัตย์ การรู้จักบังคับตน ให้เกิดผล ในพระวิญญาณ ให้เป็นที่พอพระทัย ของพระองค์ ขอ พระวิญญาณโปรดทรงเติมข้าให้เต็ม ให้ความรักความชื่นชมยินดี สันติสุขครอบครอง ขอ พระวิญญาณ ทำให้ข้า เหมือนพระองค์ ให้ท่องลง มีความเมตตา ใจอดทนไว้นาน ให้ความดี และความซื่อสัตย์ การรู้จักบังคับตน ให้เกิดผล ในพระวิญญาณ ให้เป็นที่พอพระทัย ของพระองค์ ให้เกิดผล ในพระวิญญาณ ให้เป็นที่พอพระทัย ของพระองค์